น้ำมันจะขึ้นมา ซ่อมรถอยู่เฮ็ดเวียกอยู่บ่ว่าง เอาลงดู สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ ต้องขออภัยนะฮะที่ไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ประกอบนะครับ พอดีเพิ่งได้ประกอบครับ ซับซ้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำ ของแชมป์นะครับ ก็ไม่เชิงว่าซับซ้อนนะฮะ อันนี้คือให้ดูระบบภายในนะครับ แตกต่างจาก ของสีส้มนะครับ อันนี้คือปั๊มแดงที่ของแชมป์นะขนาดลูกสูบอยู่ที่100 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ของคูโบต้าผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ก็ อันนี้ ผมไปทำ ไปขัดร่อง ลูกสูบเพิ่มนะครับให้เป็น3ร่องนะฮะมี ลูกยาง3ลูกนะครับ3ชั้นนะครับ ไปทำลูกมาใหม่นะครับ ระบบยกหาง อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นดาร์ฟ ต้องขอโทษขออภัยนะที่ไม่ได้ ให้ชม ตอนประกอบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ยกขึ้นยากนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาตรงตอนที่ประกอบเลยนะครับ มันไม่ซับซ้อนนะฮะประกอบง่ายกว่าของคูโบต้านะครับแต่ว่า ผมไม่เคยประกอบนะครับผมไม่เคยแกะดูนะฮะตรงนี้มันก็เลยช้าหน่อย
ผมไหม
ตามนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสงสัยก็ สอบถามมาได้นะครับ อันนี้คือ ซีลผมไปทำมา ซีลตัวละ3ตัวมัน300กว่าบาทตอนแรกเอามาใส่2ตัวนะครับ2ตัวแล้วทีนี้ช่างเขาบอกว่า ขัดร่องใหม่ ขัดร่องมาใหม่นะครับขัดร่อง เซาะร่องมาใหม่เพิ่มเป็น3ร่องนะครับ เพิ่มซีลเพิ่ม ตัวรองยางรองนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่ามันจะ ทนกว่ากันหรือเปล่านะครับ นี่ต้องขอโทษนะครับ ระบบก็จะเป็นประมาณนี้แต่พูดถึงการประกอบมันก็ ประกอบง่ายกว่าของคูโบต้านะครับแต่ว่ามันจะ เขาเรียกว่า มันหนักนะครับยกขึ้นมา ทั้งตัว ทั้งรุ่นตัวนี้ก็น่าจะประมาณ
แล้วแต่ไผสิว่าเว้ย
ก็ขออนุญาตปิดเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ว่า เพิ่มซีลเข้าไปหาง เวลาปล่อยลงคือมันหนักมากเลยนะครับ ลงยากมาก อันเอาซีลมาใส่ซีลนั่นซีลอย่างมันนะ ตัวนั้นนั่นแหละ โอเคครับขออนุญาตประกอบเลยนะครับ ยังพี่ยกตู้ใส่เขาบ่ เห็นไหม ไอ้นั่นเบิดแล้ววะ กาวดำอยู่ใต้รถไหมอยู่มึงเนี่ย มีปะ นี่ อยู่ท้องพี่ ยังบ่ล่ะ เบิดแล้ววะ มีตัด อยู่ล่ะอยู่บนทางลุ่มพุ่นน่ะ ท้าไหมทั้งหลังน่ะท้าแล้ววะ เข้าไป เอาหยัดเข้ามาแต่ทางผม บ่ตรง บ่ได้เนี่ยตัน เอาออกไป เอาน็อตใส่ก่อน เอาซีลหงายซีลขึ้นหงายฝาปิดขึ้นแล้วก็เอาน็อตยัดใส่ก่อน บ่ได้ดอก โอเคครับ เดี๋ยวมารายงานอีกทีนะครับ ต้องขออภัยครับ
โอ้ย สัตว์มันแห้งเหม็น มันบ่ใหญ่